สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสหายพเนจรนะครับ วันนี้ก็พเนจรมาดู ผลพลับนะครับโอ้โหสวยมาก ให้เป็นพลับ สายพันธุ์ P4 นะครับ เราต้องผ่านกระบวนการ เอาเป็นบ่มก่อนนะครับ ถ้าเป็นลูกแดงๆจากสวนนะครับ สามารถที่จะกินได้นะครับ มันจะไม่ฝาดนะถ้าเป็นลูกเหลืองเนี่ย กินไม่ได้ฝาดต้องผ่านกระบวนการอบนะครับแต่ลูกแดงนี้ งามงาม ถ้ามีช้อนใช้ช้อนตักนะฮะ ดูใกล้ๆฮะ ขออีกคำหนึ่ง เยี่ยม บ๊ายบาย